สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวนาฬิกาของแบรนด์ Longines ครับ มีชื่อรุ่นว่า Spirit Zulu Time นะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวในปี 2022 นาฬิกาเรือนนี้นะครับจะมีความพิเศษก็คือว่าสามารถที่จะดูเวลาได้ในหลากหลาย Time Zone นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานเป็นเนี่ยเรือนนี้สามารถดูได้ถึง3 Time Zone ด้วยกัน ถือเป็นการสะท้อนจิตวิญญาณของนักผจญภัย แล้วก็นักบุกเบิกยุคใหม่นะครับ เป็นนาฬิกาที่มีความแม่นยำในระดับโครโนมิเตอร์นะครับ แล้วก็ได้รับการรับรองจาก COSC นะครับ เรือนนี้เนี่ยป้องกันสนามแม่เหล็ก แล้วก็ทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ เรียกว่าเป็นนาฬิกาสไตล์นักบินที่มีความหรูหราสง่างามนะครับในแบบฉบับของ Longines เปิดตัวในราคาที่ 107,300 บาทนะครับสำหรับในส่วนของประวัติแล้วก็ที่มาที่ไปนะครับแรงบันดาลใจของนาฬิกา Longines Spirit Zulu Time นะครับว่ามีความเป็นมายังไง ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Longines เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่อันดับที่ 4 ของโลกนะครับ ปีนี้เนี่ยเขาครบรอบ 190 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ Longines เขามีการทำนาฬิกาที่สามารถจะดูเวลาได้มากกว่า1 Time Zone เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1908 นะครับ ถือว่ายาวนานมากนะครับ เป็น100 ปีที่แล้ว แต่ตอนแรกเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยนะครับจะเป็นนาฬิกาในเวอร์ชันก็คือเป็นนาฬิกาพกที่สามารถดูเวลาได้มากกว่า1 Time Zone หลังจากนั้นครับเขาก็มีการเปิดตัวนาฬิกาข้อมือนะครับซึ่งมีชื่อรุ่นว่า Zulu Time เนี่ยในปี 1925 โดยที่จะมีการประดับสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเป็น Z flag นะครับหรือว่าเป็น C flag เนี่ยบนหน้าปัด โดยตัว Z หรือตัว C เนี่ยย่อมาจากคำว่า Zulu Time ซึ่งหมายถึงเวลามาตรฐานโลกสำหรับการประสานงานทางทหารและการบินนั่นเองนะครับ ก็เลยกลายเป็นโมเดลเริ่มต้นของการพัฒนาในโมเดลนาฬิกาที่เราเรียกกันว่า GMT เรือนอื่นๆนะครับ โดยที่มีวัตถุประสงค์หลักก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการบิน เพราะว่านักบินเนี่ยจะต้องบินจากประเทศหนึ่งนะครับข้ามไปอีกประเทศหนึ่ง ก็เลยมีการผลิตนาฬิกาในสไตล์นี้ออกมาครับ และในทางประวัติศาสตร์นะครับในช่วงปี 1930 นะครับก็มีนักบินที่โด่งดังมากๆนะครับนั่นก็คือคุณเอมี่จอห์นสันซึ่งถือว่าเป็นนักบินที่โด่งดังในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกครับที่สามารถบินเดี่ยวจากอังกฤษไปยังออสเตรเลียได้นะครับด้วยระยะทางการบินถึง 11,000 ไมล์ในยุคนั้นนะครับแน่นอนว่าคุณเอมี่เนี่ยก็เลือกที่จะสวมใส่นาฬิกาของแบรนด์ Longines เช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นนะครับถัดมาในอีก 1 ปีนะครับคือ 1931 นะครับก็มีนักบินอีก 2 ท่านก็คือคุณคลายแพงบอนและคือคุณฮิวจ์ฮาร์เดนนะครับเป็น 2 นักบินชาวอเมริกันผู้กล้าหาญครับได้พิชิตภารกิจในการบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกจากญี่ปุ่นไปยังสหรัฐอเมริกา โดยไม่มีการหยุดพักได้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับซึ่งพวกเขาก็บินจากญี่ปุ่นไปถึงกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งตอนนั้นนะครับในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเที่ยวบินข้ามผืนน้ำที่ยาวนานที่สุดก็ว่าได้ และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์นะครับเขาก็มีการเขียนจดหมายถึงตัวแทนจำหน่ายของนาฬิกา Longines ในขณะนั้นว่า ขณะที่พวกเขานะครับบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็ได้สวมใส่นาฬิกาของ Longines ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม และในช่วงสุดท้ายของการบินที่เราต้องเผชิญกับสภาพอากาศอันหนาวจัดถึงกับทำให้น้ำในกระติกของพวกเรานั้นแข็งไปเลย แต่นาฬิกา Longines ยังคงทำหน้าที่ในการบอกเวลาได้อย่างแม่นยำไร้ที่ตินะครับ แล้วก็มีการกล่าวเสริมอีกนะครับจากคุณฮิวจ์ฮาร์เดนบอกว่า คุณก็รู้ดีว่าเวลาที่ถูกต้องแม่นยำคือหัวใจสำคัญของการบินที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวในการบันทึกประวัติศาสตร์นะครับในการบินตอนนั้นเนี่ย 5,500 ไมล์นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี 1931 นั่นเองครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสเปค แล้วก็มาชมความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้กันแบบใกล้ชิดนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ 42 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็วัสดุของเขานะครับเพื่อนๆก็จะเป็น stainless steel ที่มีการขัดปัด finishing ทั้งแบบด้านนะครับ แล้วก็แบบแวววาวนะครับ เรียกว่าเป็นการดีไซน์ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ในบริเวณของขอบเซรามิกของเขานี่สามารถหมุนได้ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นขอบเซรามิกที่เรียกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ป้องกันต่อรอยขีดข่วนนะครับ จะเป็นสีที่ชื่อว่า Anthracite นะครับ แน่นอนว่ากระจกของเขาก็จะเป็นกระจกแบบ Sapphire Crystal นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการเคลือบนะครับ สารป้องกันการสะท้อนของแสงทั้งทางด้านในแล้วก็ทางด้านนอกนะครับ นี่ในส่วนของเม็ดมะยมนะครับ สังเกตดูว่านาฬิกาที่เป็นนาฬิกานักบินนะครับเขาก็จะค่อนข้างมีเม็ดมะยมที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ เพื่อความสะดวกของนักบินเวลาที่ในยุคก่อนนะครับจะต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเม็ดมะยมแบบเขาเรียกว่า screw in ก็คือว่าจะต้องมีการไขก่อนนะครับ ถึงสามารถจะดึงสลักออกมาได้นะครับ แล้วก็ยังมีการใช้สารเรืองแสงนะครับเป็น Swiss Super Luminova นะครับ สามารถที่จะมองเห็นค่าเวลาต่างๆ ในยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจนนะครับ เรือนนี้เป็นกลไกแบบอัตโนมัตินะครับ Caliber L844.4 นะครับ พร้อมกับการสำรองพลังงานยาวนานถึง 72 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นดาว 5 ดวงแบบนี้นะครับ นั่นแปลว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่ได้รับมาตรฐานการรับรองจาก COSC นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาที่มีความแม่นยำระดับโครโนมิเตอร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเขามี silicon balance spring ก็คือเป็นตัวที่ต้านการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ สนามแม่เหล็กนะครับ เพื่อป้องกันแล้วก็เพื่อการันตีถึงความแม่นยำในระดับสูงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นนาฬิกาที่มีทั้งความเที่ยงตรงสูงมากๆนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่มีความสวยงามจริงๆนะครับสำหรับเรือนนอกจากนั้นนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถที่จะกันน้ำได้ในระดับ 10 บาร์หรือว่า 100 เมตรนะครับนี่แล้วก็มาพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง 5 ปีเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปก็เรียกว่าใส่กันอย่างยาวนานด้วยความมั่นใจถึงความเที่ยงตรงคุณภาพนะครับ ทั้งการออกแบบดีไซน์ material นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเลือกที่จะใส่วันที่นะครับในบริเวณ 6 นาฬิกานะครับ ตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นความชาญฉลาดของแบรนด์มากๆนะครับทำให้center ของนาฬิกาเนี่ยมีความ balance มากนะครับ ตั้งแต่วันที่นะครับโลโก้ของแบรนด์นะครับ รวมไปจนถึงสัญลักษณ์แบบ 5 ดาวที่แสดงความแม่นยำอีกอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ เรือนนี้เนี่ยเป็นสายหนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของบานพับเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้อย่างดีงามมากๆนะครับ การเปิดใช้เนี่ยสะดวกสบายมากนะครับ นี่ก็จะเป็นบานพับแบบนี้นะครับ ผมทดลองใส่ดูแล้วนะครับ ชอบมากในส่วนของความใส่สบายนะครับ นี่วิธีการปลดล็อกต่างๆเนี่ยก็มีความแน่นหนานะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายจริงๆนะครับ เหมาะกับใส่ทุกวันได้เลยนะครับ แล้วมีกิมมิคอันนึงที่ผมชื่นชอบมากนะครับ เป็นใน detail นะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าพอเราใส่ตัวล็อกเนี่ยนะครับ เข้ากับสายหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังสามารถกดตรงนี้ครับเพื่อนๆในการที่จะ adjust สายเนี่ยได้อีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นกิมมิคที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยสวมใส่ได้แบบง่ายดายนะครับ นี่ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแบบ ปรับอะไรมากมายนะครับ ก็คือแค่กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสไลด์ได้เลย ผมว่าตรงนี้เป็นกิมมิคแล้วก็เป็น detail ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการสวมใส่นาฬิกาเรือนนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาในส่วนของทั้งกลไกนะครับ ทั้ง buckle นะครับ นี่สวยงามมากๆสำหรับเรือนนี้ คราวนี้นะครับในส่วนของสายนาฬิกานะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่านาฬิกาในยุคปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆจะต้องสามารถเปลี่ยนสายได้เองนะครับ ของ Longines เนี่ยเขาก็จะมีระบบที่ชื่อว่า Quick Switch นะครับ ใช้งานง่ายมากครับ ก็คือเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนสายแบบนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าทำออกมาได้ง่าย แล้วก็ความรู้สึกนะครับของสายเนี่ยก็คือมีความแน่นหนามากนะครับ ก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีคำถามครับที่เพื่อนๆมักจะถามว่า เอ๊ะ เวลาที่เราซื้อนะครับ เราควรจะซื้อเป็นสายหนังหรือว่าเป็นสาย stainless steel ดีกว่านะครับ คราวนี้ครับผมก็ไปค้นเจอนะครับในเพจของ Facebook นะครับที่ชื่อว่า Longines Watch Club Thailand นะครับเขาน่ารักมากนะครับเพื่อนๆเขามีการเปรียบเทียบราคามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเราซื้อรุ่นที่เป็นสายหนังหรือสาย steel แล้วก็ซื้อสายแยกเพิ่มเนี่ยอันไหนจะประหยัดสตางค์มากกว่านะครับนี่ผมก็ขออนุญาตมาเป็น insert ภาพให้นะครับแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับทาง Longines Watch Club Thailand ใน Facebook นะครับสรุปแล้วนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราซื้อเป็นสายหนังพร้อมกับซื้อสาย steel แยกเนี่ยจะคุ้มค่ากว่านะครับประหยัดสตางค์ถึง 3,100 บาทนะครับนี่ก็ทำการบ้านมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของหนังนะครับนี่ก็มีการแจ้งราคามาอย่างชัดเจนว่าสายหนังแบบนี้นะครับจะอยู่ที่เส้นละ 5,300 บาท เฉพาะในส่วนของสายหนังนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของอะไหล่ buckle นะครับจะอยู่ที่ราคา 8,900 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสั่งรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 14,200 บาทนะครับ ก็เรียกว่าดีมากนะครับนี่เราก็จะได้ทราบในส่วนของราคาของสายนะครับ ราคาของ buckle แล้วก็ของ stainless steel ในส่วนของสายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าอยากจะซื้อเป็นแบบ steel หรือว่าซื้อเป็นแบบสายหนังนะครับนี่แต่เราสามารถที่จะสั่งชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้ครับ คราวนี้นะครับผมก็จะลองใส่ขึ้นข้อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับถึงความสวยงามนะครับนี่ ข้อมือของผมนะครับถ้าวัดเป็นเซนติเมตรนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 16.5 เซนติเมตรนะครับเอาถ้าเป็นแบบใส่พอดีพอดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหน่วยนิ้วก็คือประมาณ 6.5 นิ้วนะครับเป็นเส้นรอบวงนะครับนี่คือส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบให้นาฬิกาเนี่ยมีความพื้นที่หลวมนิดๆนะครับเขาอาจจะมีการกลิ้งไปกลิ้งมาเล็กน้อยนะครับก็คือไม่ได้ชอบความหลวมจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ชอบความแน่นจนเกินไปนะครับต้องบอกว่าใส่สบายมากนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยว่าอยากจะได้เป็นสายหนัง หรือว่าอยากจะได้เป็นสายเหล็กนะครับเราอาจจะซื้อสายเหล็กที่เป็นเรียกว่าสาย steel เนี่ยนะครับไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสายหนังก็ได้ หรือจะซื้อเป็นสายหนังแล้วค่อยซื้อ steel เพิ่มก็ได้นะครับ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วว่าเขาก็จะมีส่วนต่างนะครับที่อันไหนคุ้มค่ากว่านะครับ แต่ถ้าใครชอบเป็นแบบสายหนังนะครับ จะซื้อเป็นสายหนังไปเลยก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการในการตั้งค่าเวลานะครับของแต่ละ time zone นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือจะต้องไขสกรูนะครับของเม็ดมะยมออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นคำแนะนำของในเว็บไซต์ของ Longines นะครับเขาให้เราดึงออกมา2 step นะครับเพื่อที่จะหยุดเข็มวินาทีที่บริเวณ 12 นาฬิกาก่อนนะครับ นี่ผมก็จะดึงหยุดลักษณะแบบนี้นะครับ เข็มวินาทีเนี่ยก็จะหยุดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกของการตั้งค่านาฬิกานะครับลำดับต่อไปนะครับ เราจะให้เข็มธนูนะครับ แล้วก็ขอบ bezel นะครับ จะเป็นการอ่านเวลาของประเทศที่1นะครับ หรือว่าเป็นประเทศหลักนั่นเองนะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะหมุนในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับนี่คราวนี้สมมุติว่าผมต้องการที่จะให้ประเทศแรกนะครับเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 16 นาฬิกานะครับนี่ผมก็จะตั้งอยู่ที่ 16 นาฬิกาแบบนี้นะครับนี่เพราะฉะนั้นนะครับเข็มธนูเราจะอ่านเวลากับขอบ bezel ครับสำหรับประเทศที่2นะครับผมจะให้เป็นประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความเร็วกว่าประเทศไทยก็คือ 2 ชั่วโมงนะครับเราจะอ่านค่าเวลาจากเข็มสั้นนะครับนี่ที่เป็นสีทองทองกับตัวเลขทางด้านในที่เป็นสีทองทองนะครับวิธีการของผมนะครับผมอาจจะกดเข้าไปก่อนนะครับแล้วดึงออกมา1 step นะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วดึงออกมา1 step ครับนี่อย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะตั้งเวลานะครับว่าเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ คราวนี้วิธีการนะครับเราสามารถที่จะหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็บวกไปนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมง ตอนนี้คือ 16 นะครับ บวกไปอีก 2 17 18 ประเทศญี่ปุ่นก็คือ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมจะเลื่อนนะครับให้เม็ดมะยมเนี่ยมาตรงกับบริเวณ 6 นาฬิกาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งค่าของประเทศที่ 2 นั่นเองครับ สิ่งที่เพื่อนๆห้ามลืมนะครับ หลังจากที่เราตั้งเวลาเสร็จนะครับ นั่นก็คือการค่อยๆไขเม็ดมะยมนี้นะครับ นี่ให้กลับไปสู่สภาพเดิมนะครับ แล้วก็ไขให้แน่นแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้านาฬิกานั่นเองครับ และเมื่อเราต้องการจะดูเวลาในประเทศที่ 3 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นประเทศนิวซีแลนด์นะครับ มีความเร็วกว่าประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ 5 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้การหมุนขอบ bezel นะครับเนี่ยไล่ไปนะครับ ก็คือ 5 ครั้ง 1 นะครับ 2 3 4 5 ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้ประเทศนิวซีแลนด์นะครับอยู่ที่เวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มนั่นเองนะครับ แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องหมุนขอบ bezel ตรงนี้นะครับ กลับไปยังเวลาประเทศหลักนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับการดูเวลาในประเทศที่3นะครับคือการใช้เทคนิคจากขอบ bezel ในการที่จะดูค่าเวลานั่นเองครับสำหรับบทวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมมั่นใจว่านาฬิกา Longines Spirit Zulu Time เนี่ยจะต้องสร้างยอดขายมหาศาลให้กับแบรนด์ Longines อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความเรียบง่ายใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เท่มากๆนะครับ คือดีไซน์สวยมากนะครับ แล้วก็สีที่ผมคิดว่าน่าจะขายดีที่สุดนะครับ ก็คือตัวสี Anthracite จริงๆ Anthracite นะครับก็คือจะเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆ มองในหน้าจอเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นแบบขอบสีเขียวนะครับ เป็นเขียว anthracite แล้วพอตัดกับสายที่เป็นสีน้ำตาลอ่ะผมมีความรู้สึกว่าลงตัวมากๆนะครับ ใครที่แต่งตัวในสไตล์คลาสสิกแต่อยากจะได้นาฬิกาที่มีลุคแบบกึ่งสปอร์ตนะครับ คือไม่ได้สปอร์ตจ๋าจนเกินไป แล้วก็feeling ของความเป็นนาฬิกานักบินเนี่ยนะครับ ผมว่าเรือนนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งที่แบบดูเท่แล้วก็ตอบโจทย์มากๆกับการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะใครที่กำลังจะเดินทางนะครับ หรือว่าอาจจะต้องมีการติดต่อธุรกิจในต่างประเทศนะครับ เราก็สามารถที่จะดูเวลาข้าม time zone ได้เลย ด้วยนาฬิกาเพียง 1 เรือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทั้งดีไซน์นะครับ แล้วก็ราคาในหลักแบบแสนต้นๆนะครับ 107,300 บาทนะครับ ผมว่าก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลสำหรับคุณภาพของนาฬิกาสวิสระดับนาฬิกาของแบรนด์ Longines เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่เรียกว่าเป็นนาฬิกานักบินนะครับมีคุณภาพที่ดี แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการในการตั้งค่าแล้วก็ดูเวลาแบบถึง3 time zone ด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ในช่องนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง MARTINPHU ด้วยนะครับ หรือว่าไปติดตามเพิ่มเติมได้ใน Instagram @MARTINPHU วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ